กล้าเราไปเล่นต่อสู้กันตรงนู้นกันไหม
ก็ดีก็ดีดีเหมือนกัน
งั้นไป
ก้าก็อยากเล่นต่อสู้อยู่แล้ว
หยุด มิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้ น้องๆครับ การจะเล่นให้ปลอดภัย ควรจะหาที่โล่งแจ้ง หรือสนามเด็กเล่น เล่นกันดีกว่านะครับ
อ๋อกะงั้นเราไปเล่นข้างนอกกันดีกว่าปะ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ